ค่ะคุณแม่
จ้า
มาจากบ้านใดค่ะแม่
หัวงัวค่ะ
หนองงัว
จ้า
เคยเบิ่งสาวน้อยจักเทื่อแล้ว
มาจากหัวงัว เบิ่งสามเทียแล้วบ้านดอนจะนั่ง
ตอนนั้นนางก็ไป
ใช่
ปีที่แล้วพู้นบ่
จ้า
บัดนี้มาบ้านนี้ก็นำมาอีก
นำมาอีกคนมักมันจะใส่กันนำมา
มักสาวน้อยญ้อนหยังเอ้า
ม่วน
<laughs>
ไม่ต้องม่วนกับม่วนมันตัวจังได้นำกันมา
เล่นก็ม่วน เออโอ๊ยปีนี้เขาว่าลำเรื่องนี่ขาดแรง
สิ
ลำเรื่องนี่ไห้นะได้ไห้นำนะ
หมอลำบ่เลิกบ่เมีย
บ่ <laughs> สอดแจ้งเด้อมื้อนี้
ถูกต้อง
โอเค
มือไปบ้านนั้น บ้านไม้ดวงสว่าง
เออ
6 โมงเช้าระเบียบวาทศิลป์
อื
จักมักบ่มัก
ม
เจ้า
จน6 โมงเช้า
หนบ่6 โมงบ่ลุก
บ่ <laughs> อันนี้ก็เต้ยลาไปแล้ว6 โมงคือกันล่ะนี่
ลอยล่านี่แฮงม่วนคัก
แม่น
ม่วนอีหลี มันสิแม่นผู้เฒ่ามักม่วนก็บ่จักแล้ววะ
<laughs>
แม่นบ่ผู้มักเนาะ
นั่น จ้ะแล้ว
ผู้บ่มักเฮาก็บ่ว่าล่ะเนาะลูก
แม่นค่ะ
มันก็นำคนมัก
บัดนี้ปูสาดไว้แล้วบ่เนี่ย
บ่ว่าเขาเฮ็ดบ่ทันแล้ว
โอ้ยบ่ทันแล้วเวทีเอ้าก็ปูจองไว้เด้ตั่ว
จักเขาสิหันหน้าไปทางใดนี่แล้วเขาตั้ง
เนี่ยหันหน้าทางพี่
เหล็กอยู่
หันหน้ามาทางนี่ล่ะหันหน้ามาทางเรานี่ล่ะ
ย่านมันเกะกะเขาเขากำลังเอาเหล็กเอาหยังขึ้น
อ
แม่ก็เลยอือกมาก่อน
ม จ้ะๆตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะ
จังใดแม่ก็มาฮอดแล้ว แม่น
อาโอเคแม่บัดนี้หากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้
จ้าคนมักม่วนนั่นแต่ตัว
<chuckles> ร้านค้าก็เริ่มมาตั้งกันแล้วนะคะ ร้านค้าก็เริ่มมาตั้งกันแล้วค่ะพี่น้อง บรรยากาศด้านในตอนนี้เวทีของเราก็ตั้งกันไปเรื่อยๆนะคะ อืม อันนี้เป็นมิกซ์เสียง นะ แต่ไม่มีที่จอด ตอนนี้ห้องตั๋วตั้งไงก็ไม่รู้เนี่ย มาค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบรรยากาศหน้าฮ้านเอ้ยดนตรีคือเป็นตายาวใส่แท้ ทางพี่ตอกหลักเหรอ โอ้ ทางพี่คือตอกหลักแล้วเนาะ
บอกเลยจ้า มา
<laughs> ฮะ ยังค่ะ เมื่อวานพี่ม่อนไปฉีดยา
บ่สบาย
กล่องเสียงอักเสบ
ตายเด้อ ทุกคนตั้งมาฟังไอ้ม่อนคักๆ แหน่ ที่ว่าไม่เห็นเสียงบาดนี้
มื้อนี้แม่นสิมาอยู่บ่ มาอยู่มั้งหรือจั่งใด
มาบ่ได้เด้ บ่มาได้แม่ หากเพิ่นมาจากเมืองนอกเด้อ
บ่ โอ้
เอฟซีเพิ่นมาจากเมืองนอกเด้
มาจากเมืองนอกเลย
มาบินตรงมาเลย
แต่เมื่อวานน้องไปฉีดยาแล้ว แต่ไม่รู้ว่านี่จะมา
มาบ่ได้เด้งานนี่
ใช่ไหม <laughs> เออ สิ
สมัยตะกี้พ่อเพิ่นมารับแม่นบ่ ไอ้ม่อนน้อยๆ อยู่ประมาณ 4 ปีหรือ 3 ปีเนี่ย เพิ่นเลยเอาเป็นลูกฮัก เพิ่นเลยเอาผัวอยู่เมืองนอกสามคนเพิ่นมาเด้นี่
บ่แม่
บินตรงมาเลยเด้นี่
บินตรงมาเฉพาะงานนี้เลย
แม่น
เลิศ
เจ้า
วันนี้น้องไดมอนด์ต้องมาแล้ว วันนี้ไม่มาไม่ได้นะ
ว้าว ว้าว นั่นน่ะทีมงานน่ะ
แม่เอฟซีมาหาได้นี่ พี่ ปูสาดปูเสื่อ นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย จักรถเขาสิออกบ่ออก นั่งเลยก่อน <laughs> โอ้
ทีมงานเมืองนอก
นี่ เอา สิเข้าบ้านอีกบ่นี่แม่ หรือว่านั่งยาวเลยนี่ นั่งอยู่นี่เลยบ่ ป้าด
ฮอดแจ้งเลยลูก
สอดแจ้งเด้อ ปีนี้ลำเรื่องแห่งม่วนอยู่ แต่ว่านางเอกเสียงแหบเนี่ย <laughs> บ่เป็นหยังเนาะ หา ลำเรื่องจำปาสี่ต้น สิได้ไห้นำแล้วมื้อแลงนี่ แต่ว่าต้องอยู่ให้สอดแจ้งนั่นจะสิได้เบิ่ง
นี่ลูกหลานเขาเจ้ามาจาก
สี่ต้นก็บ่ได้ออกจากเที่ยวสอดแจ้งแล้ว
นี่นางเอก ฮะ
มาสี่ต้นจักโตละออกสอดแจ้งแล้ว
ไผ แม่นหยังเกาะ บ่ คือไผ คือหมอนอิง อ๋อ น้องบิวตี้เหรอ น้องบิวตี้มันอยู่หลังวง นั่น ตอกมือเจ้าของละบาด <laughs> โอ๊ย
นี่ล่ะลูกหลานจะไม่
เป็นไง ว้าย คือสิเมาเร็วแท้
เราเมียนอกแหมเราเมืองไทย
เนี่ย เอามาฝากให้เด้อ จักกลม
นั่นแห หลานเพิ่นมาจากนอกสามคนเลย
บ่
เอฟซีเพิ่น
ห่วยห่วยแม่มาฝากลูกให้เด้อ จะกลมให้เด้อ
เอฟซีไดมอนด์แม่ลูก
นั่น โอ้ย มื้อวานน้องไดมอนด์เพิ่นไปฉีดยาอยู่ คอเพิ่นอักเสบ
มื้อนี้จะป่วยหรือไม่ป่วยห้ามลา
ห้ามลา ร้องได้ไม่ได้ก็ขึ้นมาฟ้อนเอาเนาะ
เขามาปีนี้เป็นเที่ยที่สอง แต่กี้จ้างพ่อเขามา แม่จ้างมา ลูกบวช ใช่ไงบวช
แล้วงานนี้ใครจ้างวันนี้
อันพระครู แต่ว่าซุมนี้ไปจ้างคือเก่า
พระครู โอ้ จ้างคือเก่า
เออ ก็หาเงินช่วยกัน
อ๋อ แต่ว่าเมื่อวานเพิ่นไปฉีดยามาแล้วนะ
บัตรข่อย 100 กว่าใบข่อยบ่ถืก แต่อาจารย์เจ้า หาหอบผ้าเหลืองแล่นเลย
<laughs>
เอามาเป็นตาย้าน ตกย้านไม่ไงนี่ไว้พะนะพระว่า เอาข่อยซื้อ 120 บาท ข่อยบ่ถืกจักอันนี่ข่อยสิ พระนี่เอาผ้าเหลืองแล่นเลย
<laughs>
เอามาบอกเป็นตาย้านไม่ไงนี่
เอามันขาดมันนึงได้ 10 ผืนคือเก่าว่า
โอ้ หน้าฮ้านเลยตัวนี้
สามผืน
มาเด้อน้องไดมอนด์ มื้อนี้มาเด้อน้องไดมอนด์เด้อ แม่ฮักมาจากเมืองนอกสามคนพุ้นเด้อน้องไดมอนด์
ไปใช้ล่ะ เสียสองผืนเลย พ่อบ่ พ่อบ่มีไฟ
บ่ ขาดสองผืน
ขาดสองผืน มันไปไหนบ่
มาแล้ว มาแล้ว อีเมียเพิ่นนั่งจอบ <laughs> โอเคพี่น้องค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อ ป๊าด มื้อนี้มีแต่ม่วนคัก แจกทอง 10 เส้นวันนี้ ป๊าด แจกทอง 10 เส้น แจกผ้าห่มอีก โอ้ย แจกที่นอนอีก 50 รางวัลค่ะ แจกกับแจก แจกอย่างเดียววันนี้ โอ้โห โอเคพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้มาสนุกกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ